หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่ที่เกม LINE Rangers กันต่อเช่นเคยเหมือนเดิมแล้วกันนะฮะโอเคนะครับผมนะ Ranger รอบปกติก็มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วก็มีตัวของมืดตัวหนึ่งด้วยเนาะเดี๋ยวมาดูดิว่า Ranger รอบเนี้ยเดือนเนี้ย จะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมมันใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับผมในสอง skill เนาะ ถ้าใช้งานได้ดีหรือบนตัวของมันแบบว่าโอเคอะไรเงี้ยนะครับผมก็น่าจะแบบว่าได้ตามล่าตามหาเยอะอยู่นะครับผมหรือไม่ก็ อาจจะรอเปิดตู้แสงมืดเก่าก็ได้นะครับผมนะช่วงกลางเดือนนะฮะ <laughs> ถ้ามันแบบว่าไม่ดูแบบว่า skill ไม่ work พอนะฮะ แต่ก็ต้อง แน่นอนนะ ช่วงต้นเดือนก็ต้องลุ้นหาแบบไปทำบันไดแล้วนะครับผมนะเผื่อมันเปิดได้ก็ได้นะสำหรับตัวของ ธาตุพิเศษนะธาตุมืดนะครับผม Ranger รอบนี้ น่าจะเป็นธาตุมืดนะครับผมนะเป็นตัวของ brown เนาะไหนดูดิ ธีม Ranger รอบนี้นะก็เป็นธีมของแบบว่า Ranger 3สหาย3ทหารเสือนะฮะ นี่นะครับผม จริงด้วยนะครับผมเป็นตัวของ brown แล้วก็ธาตุมืดนะฮะ เป็นสายว่องไวนะครับผมน่าจะแบบคล้ายๆกับเซรีไอดอลหรือเปล่านะครับผมตัวของแบบว่าธาตุแสงตัว damage อะไรแบบนี้นะครับผมนะ ตัวของ brown ทหารเสือนะครับผม เดี๋ยวดู skill สักหน่อยแล้วกันนะครับผมนะว่ามันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับผมนะ มันอ่าน skill เฉยมันก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่หรอกนะครับผมมันต้องแบบทดสอบดูด้วยเนาะแบบว่าเผื่อแบบว่าอ่านมา skill มันดูไม่ค่อยดีนะครับผมแต่ว่าพอใช้จริงอาจจะใช้งานได้ดีก็ได้นะฮะ <laughs> ใครที่เปิดได้มาก่อนแล้วก็ปั้น max แล้วครับผมแล้วก็บอกกันหน่อยแล้วกันนะว่ามันใช้งานได้ดีหรือโอเคหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะผมก็จะเปิดหานี่แหละนะครับผมนะในคลิปนี้เดี๋ยวเปิดสัก3 ID แล้วกันนะฮะเปิดสักID หลัก ID 2 แล้วก็ ID 3ก็แล้วกันนะครับผมเปิดด้วยตั๋วกาช่าเนาะส่วน ruby เดี๋ยวเอาไว้รอเปิดตู้เพิ่มโอกาสก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่า ตู้เพิ่มโอกาสรอบนี้มันยังไม่มานะคลิปนี้ยังไม่มียังไม่มานะยังไม่ได้เปิดในส่วนของตู้เพิ่มโอกาสนะเปิดแค่เป็นตู้เพิ่มโอกาสแบบเฉยๆนะครับผม Ranger ปกติอีก2ตัวนะครับผมรอบนี้เป็นธาตุไฟเนาะนี่นะครับผม ไฟจริงด้วย นะครับผม เปิด Ranger ตัวปกติธาตุไฟแล้วก็มีตัวของ brown ธาตุมืดนะครับผมตัวหนึ่งนะครับผม อยู่ในตู้ด้วยกันนะครับผมมีแค่ตู้เดียวนะฮะ <laughs> ในคลิปนี้ก็จะเปิดเป็นว่าแบบว่าเป็นหนูลองยาลองเชิง ให้ดูก่อนละกันนะครับผมนะใครใจไม่ถึง แบบว่าใจไม่แน่นะครับผมก็รอไปเปิดตอนตู้เพิ่มโอกาสได้เลยนะครับผมวันที่30เนาะเดือน ช่วงสิ้นเดือนของเดือนนี้แหละนะครับผมเดือนเมษายนนะฮะช่วงเวลา 4 ทุ่มนะครับผมก็รอเปิดได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีตาราง login ประจำเดือนหน้าให้ด้วยนะครับผมเดือนพฤษภาคมนะครับผมก็ ไปรอสุ่มกันได้นะครับผมแล้วก็ไปรอเปิดตาราง login กันด้วยนะครับผมนะรอกันได้เลยนะครับผมช่วงนี้ก็โอ้โหอะไรเนี่ย Ranger collabo ก็จบ <laughs> ไวแล้วก็ เว้นไว้ช่วงแบบเยอะเหมือนกันเนาะ ก็ คนมันก็แบบ ใจมันอยู่ไม่นิ่งอ่ะก็ยังไงก็ต้องเปิดนะครับผมเปิดหาใช่ไหม <laughs> แต่บางคนเขาก็แบบไม่รีบ รอได้นะครับผมอะไรแบบนี้นะฮะ โอเคไม่พูดมากแล้วเดี๋ยว มาดูในส่วนของ skill สักหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวจะหาว่าพูดอะไรเยอะแยะ นะครับผมดูแบบคร่าวๆดูก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับแต่ละตัว นะครับผม Ranger รอบนี้นะครับผมเดือนนี้เป็น Ranger ครบไม่ใช่ดิ Ranger ปกตินะครับผมนะรอบปกติเนาะ จะพูดว่าครบรอบ <laughs> ครบรอบอะไรแล้ว โอเคผมขอดูเป็นร่าง9ดาวก็แล้วกันนะขออนุญาตดูประมาณนี้เนาะ โอเคในส่วนของตัวบราวมืดนะครับผม ก็เป็นสายว่องไวนะครับผมนี่มันก็น่าจะทรงเดียวกันกับตัวของเซรีไอดอลเนาะเป็นตัว damage นะใช่หรือเปล่า ดูก่อนแล้วกันนะครับผมและธาตุก็ถือว่ายังใช้เยอะอยู่นะประมาณ 1,500 นะครับผมสำหรับตัวของร่าง hyper นะครับผมนี่ 1,500 ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมปานกลางเลย นะครับผม ส่วนในส่วนของร่าง9ดาวก็ถือว่าเยอะเยอะมากเลยนะครับผมประมาณ 1,700 นะก็ต้องใส่ลดแร่สัก 1.2 จุด ก็จะดีนะครับผม <laughs> มันจะได้แบบว่าไม่แบกแร่เกินไปนะฮะส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่และความเร็วในการโจมตีก็ถือว่าเร็วนะส่วนจุดยืนนะครับผมยืนไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะ จุดยืนนะครับผมระยะยืนนะก็ยืนอยู่ที่240จุดนะก็ถือว่า จุดกลุ่มกลางแหละนะครับผมแบบค่อนข้างที่จะใกล้เลยนะครับผมมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยยืนไกลเลยผมชอบจริงๆนะก็ชอบพวกตัวยืนไกลๆนะ แต่นี่ก็ยืนประมาณนี้ก็น่าจะแบบมีแบบพวกค่าแบบแฝงแอบแฝงแบบพวกหลบต้านโหดหรือเปล่าก็ต้องดูอีกทีแล้วกันนะสำหรับคนที่เปิดได้ก็บอกกันหน่อยแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเค cooldown Ranger cooldown skill นะก็ปกติเลยนะครับผมส่วน cooldown Ranger ก็8วินะสำหรับในร่าง9ดาวนั่นเองนะฮะ ส่วนร่าง อันนี้ hyper ก็เท่าไหร่เอ่ยดูดิ13วินะอันนี้คือmax หรือเปล่าไม่ max นะน่าจะไม่ max <laughs> นะครับผม ถ้า max มันจะไวกว่านี้นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะโอเค ส่วน skill หนึ่งนะครับผมก็เป็น skill ในส่วนของ buff นะครับผม buff หน้าป้อมแน่นอนเนาะ buff แบบว่าพื้นฐานเลยเนาะก็ buff อัตราการใช้ skill นะครับผมแล้วก็ buff แม่นยำ skill นะครับผมส่วน skill 2ก็เป็น skill damage นะ36เท่านะครับผมแล้วก็ทะลุอมตะให้ด้วยแล้วก็ ลดการต้านของ skill ของศัตรูด้วยนะครับผมแล้วก็หยุดยั้งการ ยกเลิกผลลัพธ์ buff ด้านลบของศัตรูด้วยนะครับผม ก็เป็น skill ที่เอาไว้เจาะได้ดีอ่ะเหมือนแบบพวกบาวแล้วอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ skill แบบนี้นะครับผมแบบเจาะไปเรื่อยๆถ้าผมโดน skill ไปเรื่อยๆก็จะโดนง่ายขึ้นง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับผมนะก็ถือว่าดีนะ skill แบบนี้นะครับผม ถือว่าได้เลยนะฮะแต่จุดยืนเสียหน่อยนะครับผม <laughs> โอเคส่วนความสามารถ hyper นะก็แน่นอนนะครับผม combo ตัวเหนือนะเป็น combo ที่ตึงมากเลยนะฮะแล้วก็มี rush attack ให้ด้วยนะครับผมกลุ่มความสามารถบังคับเนาะแล้วก็ ความสามารถ9ดาวมีในส่วนของสร้างร่างโคลนอันเดียวเนาะที่ใช้งานได้พอจะแบบดีนะครับผมนะนอกนั้นก็ไม่ค่อยได้แล้วนะครับผม โอเคก็โดยรวมๆนะถือว่าได้อยู่แต่เสียอย่างหนึ่งยืนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะโอเคประมาณนี้เนาะส่วนตัวของมูนถัดไปแล้วกันนะครับผมผมขออนุญาตดูใน2ร่าง9ดาวเนาะตัวของมูนนะครับผมเป็นสายพลัง งั้นเหรอ จะดีหรือเปล่าอ่ะต้องดูอีกทีแล้วกันนะฮะโอเคเป็นธาตุไฟด้วยนะครับผมสายพลังธาตุไฟเนาะแล้วก็แร่ธาตุใช้ไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับผม สำหรับร่าง9ดาวก็ถือว่าเยอะอยู่แหละแต่ว่าร่างในส่วนของร่าง hyper เนี่ยจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะถือว่าน้อยอยู่นะครับผมโอเคอยู่นะครับผมความเร็วในการโจมตีก็ถือว่าปกตินะความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ถือว่าเร็วเลยไวเลยนะฮะโอเคส่วนจุดยืนก็แน่นอนนะตัวชนใกล้ก็ต้องยืน50จุดเนาะถือว่ามันถึงจะแบบว่าเป็นตัวชนใกล้ที่ดีนะครับผมส่วน cooldown skill นะครับผม skill 1ก็ cooldown 7วินะ skill 2 9วินะครับผมก็เร็วนิดนึงนะ skill 1นะครับผม พอได้อยู่นิดนึงนะครับผมส่วน skill ที่1นะก็ เป็น skill damage นะครับผมถ้าใช่ไหมใช่ถ้าความเสียหาย30เท่าแล้วก็เปลี่ยน ศัตรูนะครับผมธาตุไม้เป็นไร้ธาตุนะครับผมแล้วก็ลดพลังการโจมตีของศัตรูเนาะแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun หรือหยุดชะงักนั่นเองนะฮะ skill ถือว่าสวยอยู่นะถือว่าได้อยู่นะมันมีป่วนให้อยู่ เสียอย่างเดียวมันไม่มีทะลุอมตะให้นะ แล้วก็ skill 2มันน่าจะเป็น buff หน้าป้อมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็มี buff เกาะเลือดนะแล้วก็มี ยกเลิกผลลัพธ์ buff ด้านลบของพวกนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะ ส่วนมีเฮือกสุดท้ายให้ถือว่าเป็น ตัวชนที่ดีด้วยนะครับผมมันมีเฮือกสุดท้ายเนาะก็ยืนดื้อด้าน7วิเลยนะครับผม คือ มันเป็นสายพลังที่แบบว่ายืนแบบขวาง อะไรแบบนี้เหรอก็น่าสนใจนะสำหรับคนที่ ไม่มีสายพลังอยู่พอดีแล้วก็ต้องการเป็นธาตุไฟด้วยอะไรแบบนี้นะก็น่าสนอยู่นะพอได้อยู่ส่วนกลุ่มความสามารถ9ดาวก็ ใช้ได้ดีที่สุดน่าจะเป็นสร้างร่างโคลนนะนอกนั้นก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผมส่วนตัวถัดไปตัวของเจมนะ เจมทหารเสือนะครับผมเป็นสาย ไหวพริบนะครับผมธาตุไฟนะครับผมแล้วก็แร่ธาตุใช้เยอะอยู่เหมือนกันเยอะเยอะทุกตัวเลยนะ <laughs> แทบจะเยอะทุกตัวเลยสำหรับร่าง9ดาวนะฮะสำหรับร่าง hyper เนี่ย ตัวปกตินะจะใช้น้อยนะครับผม โอเคตัวของเจมส์นะครับผมนะ จุดยืนเท่าไหร่เอ่ยสายไปพริบขอยืนไกลๆหน่อยนะยืนอยู่310จุดอันนี้ยังพอยืนได้นะ <laughs> ไอตัวของบาวนั่นอ่ะมันไม่ไหวจริงนะครับผมมันค่อนข้างที่จะ ยืนไกลไปยืนใกล้ไปหน่อยนะครับผมว่ามันใกล้อยู่นะ <laughs> ถ้ายืนสัก300ประมาณนี้ผมว่ามันยังพอไหวพอจะโอเคอยู่นะ นะครับผมส่วน cooldown skill 1ก็12วิ skill 2 9วินะครับผม cooldown skill ปกติเลยนะส่วนความเร็วในการโจมตีนะ ก็ถือว่าปกตินะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่ช้านะครับผมแน่นอนนะสำหรับของแบบว่าสายแบบพิบก็แน่นอนนะวิ่งช้าอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรถ้ามีพวก buff วิ่งให้แบบนี้ก็พอโอเคใช้ได้นะครับผมนะส่วน skill 1นะก็เป็น skill ในส่วนของสร้าง ความเสียหาย30เท่านะเป็น skill damage นั่นเองนะฮะโอเคไม่มีทะลุอมตะให้นะ แล้วก็ ลดความแม่นยำของศัตรูนะครับผม แล้วก็ลด อะไรเนี่ย ความแม่นยำของ skill ของศัตรูด้วยนะครับผม โอเคก็เป็น skill แบบพื้นฐานแหละนะครับผมไม่ค่อยได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับผมไม่มีอะไรโดดเด่นเลยนะครับผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยอะ ranger ปกติรอบนี้นะครับผมส่วน skill 2นะก็เป็น skill damage เหมือนกันนะแต่ว่ามีเป็น damage พิษเนาะใช่ใช่แล้วก็มีไม่มีใบให้ด้วยแล้วก็ ตัดเลือดนะครับผมหรือก็คือยกเลิกการฟื้นฟูต่อเนื่องของศัตรูนะครับผม ก็ คือถือว่าเป็น skill ที่ดีนะ มีใบให้ด้วยนะสำหรับตัวของเจมนะครับผมถือว่าก็พอได้เลยนะใช่ไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมต้องลองเล่นดูใครที่เปิดได้ก็ลองเล่นดูแล้วกันแล้วก็มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะฮะส่วนความสามารถ hyper ก็เป็นในส่วนของเฮือกสุดท้ายนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนกลุ่มความสามารถ9ดาวก็เหมือนกันเลยนะมีสร้างร่างโคลนนะ ที่จะใช้งานได้ดีนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับในแต่ละตัวนะ ผมสรุปคร่าวๆก็ ranger ปกติรอบนี้คือมันธรรมดาไปหน่อยแล้วก็ ไม่ค่อยแบบว่า ดูหรูหรามากเท่าไหร่ที่ดูหรูหราเนี่ยหรือแบบพอใช้งานได้จริงเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าเป็นความสามารถ hyper เป็นเฮือกสุดท้ายนะ เอาไว้ยืนขวางแบบดื้อด้าน7วิอะไรแบบนี้นะครับผมนะเอาไว้แบบว่าใช้เหมาะกับตัวพวก ทีมแบบใช้ตัวบินอะไรแบบนี้นะครับผมไปตีป้อมนะครับผมแล้วก็ใช้เนี่ยภาคพื้นยืนขวางไว้7วินะครับผมมันก็จะใช้งานได้ดีนะฮะแต่ก็ต้องแล้วแต่เพื่อนๆนะว่า ทีมเพื่อนๆเนี่ยเป็นอะไรยังไงนะครับผมอย่างเช่นไม่ได้ใช้ตัวบินก็ไม่เปิดหาก็ได้นะสำหรับ ranger ปกติรอบนี้เราแบบว่าเปิดในส่วนของตู้ มืดเก่าแสงเก่าก็ได้นะครับผมช่วงเวลากลางเดือนนะฮะรอเปิดตอนนั้นได้เลยนะครับผม ส่วนตัวของบราวน์พอจะใช้งานได้อยู่นะครับผมน่าจะโหดอยู่แหละผมคิดว่ามันคงแบบว่าไม่ทำให้มันกากหรอกนะครับผมน่าจะ พอจะเก่งแหละผมคิดว่าถ้าทำมากากเลยเนี่ยผมว่าเกมมันก็คงจะขายไม่ได้อะ <laughs> แล้วก็คงจะไม่ได้ กำไรหรือรายได้นะครับผมนะแต่ก็ นั่นนะถ้ามันกากเกินไปหรืออะไรยังไงก็ เขาก็ต้องบัฟขึ้นอยู่ดีนั่นแหละนะสำหรับตัวของบราวน์โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันสักหน่อยก็แล้วกันนะสำหรับ ID หลักของเรานะครับผมเดี๋ยวเปิดสักหน่อยแล้วกันนะลองเชิงอะไรแบบนี้นะครับผมนะโอเคแต่ก่อนที่จะไปเปิดกันนะครับผมขออนุญาตนะครับผมฝากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยฝาก buff ดวงให้ผมหน่อยนะครับผม ก่อนที่จะไปเปิดกาชากันนะ buff ดวงให้ผมก่อนเลยนะครับผมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครด้วยนะครับผมนะโอเคสำหรับ การกดไปแล้วนะครับผม buff ดวงให้ผมแล้วใช่ไหมก็ไปเปิดเลยดีกว่านะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดแบบว่าแค่3 ID เนาะแล้วก็เปิดโดยที่การใช้ตัวกาชานะฮะอ่ะดูดิตัวกาชาผมมีอยู่21ตัวกาชานะในส่วนของ ID หลัก โอเคมามี20ก็เปิด20นะครับผมสำหรับ ID หลักรอบแรก ID เดียว ดูดิว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> รอบแรก อ่ะจัดไปจัดไป3สหายทหารเสือนะฮะโอเคดูดิว่าจะ ได้ตัวของบราวน์หรือเปล่า เราเน้นทุ่มเทแค่หาแบบว่าตัวของบราวน์เนาะแล้วก็ถ้าไม่ได้รอบนี้หรือตอนที่มันตู้มี มันมีตู้เพิ่มโอกาสมาเนาะเราเปิดก็ไม่ได้อีกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นตามล่าตามหาในส่วนของ ตู้แสงมืดเก่าก็แล้วกันนะในแต่ละ ID ต่างๆนะครับผม แต่ว่าเราต้องลองเชิงดูเปิดดูก่อนนะเผื่อมันเปิดได้ ID ไหน ID หนึ่งก็ได้นะในส่วนของตัวของบราวน์นี่แหละนะครับผมบราวน์ทหารเสือนะครับผม ก็เป็นตัวของธาตุมืดแบบว่าตัว damage นะโอเคดูดิว่าจะได้บ้างไหม ในคลิปนี้จะได้เฮหรือเปล่านะครับผมนะสำหรับคลิปนี้โอ้โหใบเหลืองเลยนะครับผม <laughs> ก็แน่นอนเนาะที่มีตัวกาชาน้อยนะครับผมก็เราทุ่มเทเปิดหาในส่วนของลูเดียสแล้วก็ตัวของฟิตนะเรนเจอร์โคโรโบรอบที่แล้วนะเป็นเรนเจอร์โคโรโบเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนั่นเองนะครับผมซีซั่น2เนาะ ก็ เปิดไปทุ่มเทหาไปสุดท้ายก็ได้นะในส่วนของ ID หลักนะเปิดได้ทั้งตัวของฟิตแล้วก็ตัวของลูเดียสเลยนะครับผมนะเดี๋ยวรอไม่ใช่ดิ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังดูอีกทีแล้วกันนะครับผมสำหรับในแต่ละสัปดาห์นะครับผมนะในส่วนของ ID หลักนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตแล้วกันอัปเดตเรื่องของรูบี้แล้วก็ ตัวละครด้วยนะครับผมเรนเจอร์นะว่าปั้นอะไรยังไงบ้างนะครับผมโอเคเหลือแค่6ใบละดูดิว่าจะออกบ้างไหม กับการเปิดตู้ที่ยังไม่เพิ่มโอกาสนะดูดิว่าจะออกบ้างหรือเปล่า3สหาย ทหารเสือนะครับผมดูดิปึ๊บโอ้โหตัวเหลืองเลย มาเปิดต่อที่ ID ที่2เลยดีกว่านะครับผมนะมาดูดิว่าอาจจะได้บ้างหรือเปล่านะครับผมในส่วนของตัว3สหายทหารเสือนะฮะโอเค ก็ ถ้าได้ตัว Ranger ปกติมานะก็ ในส่วนของ ID นี้ก็ น่าจะแค่ลองเล่นวิว140ให้ดูนั่นแหละนะครับผมคงไม่ได้ปั้น max หรอกนะฮะ <laughs> เพราะว่ามันดูแล้วดูทรงแล้วดูแล้วนะครับผม skill เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่ายังธรรมดาอยู่ยังพอแบบแค่แบบใช้งานได้เฉยๆนะครับผม มันแบบว่าไม่ค่อยหรูหราเท่าไหร่นะครับผมยังแบบว่าแค่แบบ โอเคเฉยๆอ่ะประมาณนี้นะครับผม โอเคก็เปิดมายังไม่ออกนะโอ้โห อ่ะ รอบสุดท้ายนะครับผมเหลือ7ใบ ID 2ของผม เปิดได้น้อยมาก <laughs> ที่มีตัวกาชาน้อยเนี่ยคือผมทุ่มเทเปิดหาลูเดียสหมดเลยนะครับผมทั้งลูเดียสแล้วก็ฟิตนี่แหละโคโลโบเรนเจอร์รอบที่แล้วนะฮะ ออกหรือเปล่ามาให้หน่อยจัดให้หน่อยดิตัวเรนเจอร์บราวทหารเสือโอ้โห ทหารเสือไม่ออกเลยออกเป็นทหารเป็ดน้อย มาเปิดต่อที่ ID สุดท้ายนะครับผมของคลิปนี้เนาะเป็น ID ที่3นั่นเองเดี๋ยวเปิดแค่3 ID ก่อนแล้วกันนะส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวมาเปิดต่อแล้วกันนะเดี๋ยว รอลุ้นดูพร้อมผมหน่อยแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆเนาะ โอเคนะครับผมนะ มา ID 3ยังเป็นยังไงเอ่ย ผมยังแบบว่า เปิดไม่ได้นะในส่วนของลูเดียสนะครับผม สุดท้ายก็เปิด ลูเดียสไม่ได้นะรอบที่แล้วนะครับผมเสียดายเหมือนกันนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ เดี๋ยวเราแบบรอทุ่มเทเปิดหา ranger รอบนี้แล้วกันนะสำหรับแสงมืดเก่าเนาะแล้วก็ตัวของบราว <laughs> ก่อนอื่นเดี๋ยวขอลุ้นบราวดูก่อนนะว่าจะได้บ้างหรือเปล่า ส่วนรูบี้ก็มีแค่นี้นะเดี๋ยว reset ลีกวันนี้นะครับผมนะวันนี้ไม่ใช่วันนี้ดิ มันรีไปแล้วนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้รับนะสำหรับ หน้าที่ผมอัดคลิปเนี่ยยังไม่ได้รับเดี๋ยวรับเสร็จปุ๊บก็น่าจะครบ300 ruby แหละนะครับผม โอเค มาดูดิ มีอยู่แค่35ตัวมาดูดิว่าจะออกบ้างหรือเปล่านะสำหรับตู้ที่ยังแบบว่าไม่ได้แบบว่าเพิ่มโอกาสนะฮะ กระพริบตาดูทรงแล้วยังไงเอ่ยออกมาเลยหรือเปล่าตัวของบราว ทหารเสือโอ้โหออกมาเป็นบราวจริงนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าถือปืนนะถือเป็นแบบว่าไม้แบตแทนนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ เรื่องของบั๊กนะก็ ตัวของไอ้ บราวเทพซุดเนาะก็อันนี้อันนั้นน่ะบาไอ้บัฟอันนั้นไอ้ไม่ใช่บัฟดิ บั๊ก บั๊กอันนั้นผมเล่นไม่ทันนะผมเพิ่งมาเห็น <laughs> ตอนที่เขาแก้ที่แบบว่าเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> ก็เลยไม่ได้เล่นไม่ทันนะครับผมว่าจะลองเล่นสักหน่อยแต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับผมน่าเสียใจอยู่เหมือนกันนะส่วนเรื่องของ ไอ้ที่มันมาใหม่เนาะในส่วนของเรื่องของการย้ายบัญชีอะไรเงี้ยก็ทุกไอดีของผมเป็นบัญชีไลน์หมดเลยคงไม่ได้ย้ายอะไรให้ดูดอกเนาะคงไม่ได้มีภาพ insert อะไรให้ดูดอกแต่ว่าช่องต่างๆก็ทำกันเยอะแล้วล่ะนะคิดว่าน่าจะ ไปดูช่องอื่นก็ได้นะสำหรับเรื่องอันนี้ใครที่จะถามผมเนาะสำหรับการเปลี่ยน ID นะครับผมไม่ใช่สิการเปลี่ยนบัญชีนะฮะ ก็ ไปดูแบบไปดูคนที่ทำดูก่อนก็ได้นะอันนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูหรอกนะฮะผมก็ไปดูคนอื่นเขาแหละนะครับผมแต่ก็ได้แค่ดูนะครับผมดูก็ดูผ่านๆเนาะ <laughs> เพราะว่าผมเป็น ID ไลน์หมดแล้วอ่ะคงไม่ได้แบบอะไรคิดอะไรมากหรอกนะครับผม ถ้าเปลี่ยนเป็น ID ไลน์มานะครับผมมันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะมันก็จะแบบว่าระบบมันก็จะเสถียรขึ้นนะครับผม เรื่องของรางวัลจากแบบจากแบบว่าให้เข้าแบบด้วยไลน์อะไรเงี้ยก็จะได้แบบ2เด้งอะไรอย่างงี้นะครับผม2เท่าเข้าได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้รับรางวัลง่ายนะครับผมแบบพวกกิจกรรมไลน์อะไรเป็นอะไรแบบนี้นะครับผมเนาะ มันก็จะดีนะครับผมสำหรับเรื่องของ เปลี่ยนเป็นบัญชีไลน์นะครับผมนะโอเค5ใบสุดท้ายอ่านออกหรือเปล่าสำหรับ Ranger 3สหายทหารเสือดูดีออกหรือเปล่าในคลิปนี้ถ้าไม่ออกเดี๋ยวรอคลิปหน้าก็แล้วกันนะฮะเฮ้ยชิบโอ้ไม่ออกไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับผมเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะโอเคขอบคุณที่เพื่อนๆรับชมมาถึงขนาดนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับ